สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Aksorn Learn วันนี้เด็กๆทุกคนก็มาพบกับครูแนทอีกเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ เด็กๆคะ พวกเราทุกคนเนี่ยก็ได้เรียนเรื่องคำควบกล้ำไปจนครบแล้วใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำควบกล้ำที่เป็นตัวรอเรือ ลอลิง หรือวอแหวน แล้วเด็กๆทุกคนก็ได้เห็นตัวอย่างการใช้คำควบกล้ำไปแล้ว ที่ครูแนทเนี่ยได้นำมายกตัวอย่างให้พวกเราเห็นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วพวกเราก็ได้เรียนเรื่องของการสะกดคำควบกล้ำไปแล้วด้วย ว่าการใช้คำควบกล้ำเนี่ย จะต้องมีพยัญชนะต้นถึง 2 ตัว โดยที่พยัญชนะตัวหน้านั้นจะมีได้เพียงแค่ 7 ตัวเท่านั้น และพยัญชนะตัวที่ 2 จะมีได้แค่ 3 ตัวคือรอเรือ ลอลิง และวอแหวน แล้วคราวที่แล้วค่ะเด็กๆ ถ้าใครจำได้ ครูแนทก็ได้พูดถึงคำควบกล้ำไม่แท้ไปด้วย ว่าคำควบกล้ำไม่แท้เนี่ยเป็นคำควบกล้ำที่ในการเขียนเราจะเขียนว่ามีพยัญชนะต้น 2 ตัวใช่ไหมคะเด็กๆ ก็คือจะมีพยัญชนะตัวหน้ากับพยัญชนะที่เป็นรอเรือ ที่มีรอเรือเป็นตัวควบกล้ำ แต่ในการอ่านออกเสียงนั้นคำควบกล้ำเหล่านี้ ที่เป็นคำควบกล้ำไม่แท้เนี่ยเราจะไม่อ่านออกเสียงรอเรือ เช่นครูแนทได้ยกตัวอย่างเป็นคำว่า จริงไปใช่ไหมคะเด็กๆครูแนทได้ยกตัวอย่างคำว่าจริงไปคำว่าจริงเนี่ยเราเขียนว่ามีจอจานกับรอเรือก็จริงแต่เราอ่านว่าจริงแบบนี้อันนี้คือคำอ่านนะคะเด็กๆเราอ่านว่าจริง ดังนั้นในการอ่านออกเสียงแบบนี้เนี่ยเมื่อเราไม่ออกเสียงรอเรือคือเราออกเสียงแค่พยัญชนะต้นตัวหน้าเพียงตัวเดียว แบบนี้เราจะเรียกมันว่าคำควบกล้ำไม่แท้นั่นเองค่ะ คราวนี้ค่ะเด็กๆวันนี้ครูแนทจะพาพวกเรามาทำ แบบฝึกหัดเรื่องคำควบกล้ำกันเพื่อทบทวนความรู้ทั้งหมดของคำควบกล้ำที่ครูได้สอนพวกเราไป เด็กๆยังจำความรู้ที่เรียนเรื่องคำควบกล้ำทั้งหมดได้ใช่ไหมคะ มีคนพยักหน้า อ้าวมีคนส่ายหน้าด้วย ไม่เป็นไรค่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้เรามาทบทวนความรู้เรื่องคำควบกล้ำทั้งหมดจากแบบฝึกหัดเรื่องคำควบกล้ำกันเลยค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เรามาทำแบบฝึกหัดเรื่องคำควบกล้ำไปพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นเลยครูจะขอให้พวกเราทุกคนฝึกอ่านคำควบกล้ำที่ครูกำหนดให้ต่อไปนี้ก่อนนะคะเด็กๆโดยที่คำที่ครูกำหนดมาให้เนี่ยจะมีทั้งคำควบกล้ำที่เป็นควบกล้ำตัวรอเรือลอลิงและวอแหวน รวมกันทั้งหมดทำไมครูถึงให้พวกเราฝึกอ่านคำควบกล้ำต่อไปนี้ก่อนที่จะเข้าสู่แบบฝึกหัดที่เป็นแบบฝึกหัดจริงๆด้วยเหตุผลที่ว่าครูจะย้ำเสมอในการสอนเรื่องคำควบกล้ำว่าการออกเสียงคำควบกล้ำเป็นเรื่องสำคัญ รอเรือลอลิงวอแหวนตัวที่เป็นคำควบกล้ำนั้นมีผลทำให้ความหมายของคำเปลี่ยนแปลงไปได้ ดังนั้นครูจะขอฝึกให้พวกเราอ่านคำควบกล้ำต่อไปนี้พร้อมๆกันนะคะโดยที่เหมือนเดิมเลยก็คือครูจะพูดคำแรกก่อนแล้วพวกเราก็ออกเสียงตามครูนะคะเด็กๆทุกคนพร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มอ่านกันค่ะ คำแรก เกลือ เกลือ เสียงดังฟังชัดค่ะ อย่าลืมออกเสียงลอลิงด้วยนะคะ ไกล ไกล อีกครั้งหนึ่งค่ะเด็กๆไกล ใกล้ ใกล้ กว่า กว่า ครัว ครัว คราวนี้ทุกคนออกเสียงรอเรืออย่างชัดเจนเลย เปล่า เปล่า อีกครั้งหนึ่งค่ะเปล่า พระ พระ เพราะ เพราะ ครู ครู คว่ำ คว่ำ กระโปรง กระโปรง คำนี้นะคะทั้งสองพยางค์ทั้งคำว่ากระและคำว่าโปรงเป็นคำควบกล้ำรอเรือทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้นออกเสียงให้ชัดเจนค่ะ ตะไคร้ ตะไคร้ แตงกวา แตงกวา ประตู ประตู ใครมา ใครมา มือขวา มือขวา เป็นแผล เป็นแผล ไม่ใช่เป็นแผลแบบนี้นะคะเด็กๆไม่ได้ออกว่าแผลออกว่าแผล อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆเป็นแผล และสุดท้ายค่ะความดี ความดี เด็กๆก็ได้ฝึกอ่านคำที่เป็นคำควบกล้ำไปแล้วนะคะในคำที่มีสองพยางค์ครูก็ได้ขีดเส้นใต้คำที่ เป็นคำควบกล้ำไว้ให้พวกเราด้วยนะคะเด็กๆสามารถดูได้ดังนี้เลยค่ะ เป็นแผลความดีอย่างนี้เป็นต้นค่ะเด็กๆเอาล่ะเมื่อทุกคนสามารถที่จะ อ่านออกเสียงคำควบกล้ำได้อย่างถูกต้องแล้วทั้งคำควบกล้ำรอเรือลอลิงและวอแหวน คราวนี้ครูจะมาทบทวนความรู้กันว่าพวกเราทุกคนยังจำเรื่องคำควบกล้ำที่ครูสอนไปทั้งหมดได้หรือไม่ ลองมาดูแบบฝึกหัดแรกไปพร้อมๆกันค่ะเด็กๆเด็กๆคะแบบฝึกหัดนี้เนี่ยเป็นเรื่องคำควบกล้ำรอเรือก่อนคราวนี้ครูกำหนดมาให้ว่าเป็นคำควบกล้ำรอเรือ ครูจะมีคำทางด้านซ้ายมือก็คือตรงนี้มาให้ทั้งหมด6คำเด็กๆต้องบอกครูให้ได้ว่าในคำควบกล้ำที่ครูกำหนดมาให้นี้ มีพยัญชนะควบกล้ำคือตัวอะไร ถ้าเด็กๆยังจำกันได้พยัญชนะที่จะเป็นพยัญชนะควบกล้ำในคำควบกล้ำได้นั้นจะต้องเป็นพยัญชนะต้นเท่านั้นนะคะเด็กๆเราไม่นับตัวสะกดนะคะดูพยัญชนะต้นทีนี้แหละเด็กๆจะทราบหรือไม่ว่า คำที่ครูกำหนดให้ คำที่ครูกำหนดให้ทั้ง6คำนี้พยัญชนะต้นที่เป็นคำควบกล้ำคือคำว่าอะไรและเป็นพยัญชนะตัวอะไรบ้าง ทำไปพร้อมๆกันนะคะ คำแรกครูกำหนดคำว่าใครมาให้ คำว่าใคร เด็กๆตอบได้ไหมคะว่าพยัญชนะที่ควบกล้ำคือตัว อะไรนะคะคอรอนั่นเอง มันเกิดจากคอรอไอใครคอรอไอใครขออภัยค่ะคอรอไอใคร ดังนั้นพยัญชนะควบกล้ำคือคอรอ คำที่สองล่ะคะเด็กๆคำนี้อ่านว่า ตรอก ตรอก ออกเสียงพร้อมๆกันนะคะ ตรอก คราวนี้แหละมีพยัญชนะทั้ง4ตัวเลย มีทั้งตอเต่ารอเรือออ่างกอไก่ เด็กๆทราบไหมว่าพยัญชนะที่เป็นพยัญชนะควบกล้ำของคำนี้คือตัว อะไรนะคะ ตัวตอรอเก่งมากเลยตอรอ เพราะเกิดจากตอรออค่ะเด็กๆออ่างตรงนี้เป็นสระอนะคะตอรออแล้วก็สะกดด้วยตัวกอไก่อ่านว่าตรอก คำว่าตรอกหมายถึง ความหมายเหมือนกับคำว่าซอยอะค่ะเด็กๆคล้ายๆกับคำว่าซอยเช่นซอยบ้านของพวกเราเนี้ยอยู่ซอยไหน บางที่เขาจะเรียกว่าเป็นตรอกก็ได้ค่ะเด็กๆคำต่อมาค่ะเด็กๆคำนี้อ่านว่าพราย พราย พรายพยัญชนะควบกล้ำคือตัวอะไรคะ คำตอบคือ อะไรนะคะเด็กๆพอรอแน่นอนเนาะเพราะว่าอยู่หน้าสระอาใช่ไหมคะเด็กๆเพราะฉะนั้นคำนี้พอรอเป็นคำควบกล้ำเป็นพยัญชนะควบกล้ำนะคะที่อยู่หน้าสระอาและเป็นพยัญชนะต้นของคำนี้ด้วยค่ะ คำว่าพรายถ้าเกิดว่าเขียนเป็นคำควบกล้ำแบบนี้นะคะเด็กๆครูจะอธิบายความหมายให้ว่าคำนี้เนี่ยมันหมายถึงผีชนิดหนึ่งค่ะถ้าเด็กๆเคยได้ยินเช่นเขาจะบอกว่าเป็น ผีพรายหรือน้ำมันพรายอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆจะหมายถึงผีประเภทหนึ่งละกันเนาะ คำต่อมาค่ะคำนี้อ่านว่า กราบ กราบ กราบที่หมายถึงการกราบพระคำนี้เนี่ยครูยกตัวอย่างไปหลายรอบแล้วเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องตอบได้แน่นอนว่าพยัญชนะควบกล้ำคือตัว กรอเก่งมาก คำต่อมาค่ะเด็กๆคำนี้อ่านว่า กรอบ กรอบกรอบแบบเหมือนขนมขบเคี้ยวขนมทอดกรอบอย่างนั้นนะคะ กรอบพยัญชนะควบกล้ำก็คือตัวกลอเหมือนกัน และสุดท้าย คำนี้อ่านว่าปรุง ปรุง คำนี้ชัดเจนมากเลยว่าพยัญชนะควบกล้ำคือตัว ปออะไรนะคะปรอนั่นเองเพราะอะไรเพราะครูกำหนดมาให้ในหัวข้อนี้แล้วใช่ไหมว่าเป็นเรื่องของคำควบกล้ำตัวรอเรือ คราวนี้ ลองบอกสิคะว่าถ้าเป็นคำควบกล้ำตัวลอลิงบ้าง พยัญชนะควบกล้ำคือตัวอะไร เหมือนกับรอเรือทุกประการเลยค่ะ คำแรกคำนี้อ่านว่าเขลา เขลาพยัญชนะควบกล้ำคือขอลอแน่นอนเพราะในคำคำนี้มันมีพยัญชนะอยู่2ตัวใช่ไหมคะเด็กๆคำที่สองค่ะคำนี้อ่านว่ากลาง กลางที่หมายถึงตรงกลางอะค่ะเด็กๆตรงกลางเนาะ กลางพยัญชนะควบกล้ำคือตัว กลอ เพราะอยู่ข้างหน้านั่นเองค่ะ คำต่อมาค่ะเด็กๆคำนี้อ่านว่าปลอม คำว่าปลอมพยัญชนะควบกล้ำคือตัว อะไรคะเด็กๆคำนี้ ปลอเก่งมากค่ะเพราะทุกคนรู้ว่าออ่างคือสระอ คำต่อมาค่ะเด็กๆคำนี้อ่านว่าคลอง คลองที่หมายถึงแม่น้ำลำคลองอย่างเงี้ยค่ะ คลองก็เป็นคำควบกล้ำลอลิง และพยัญชนะที่เป็นตัวควบกล้ำของคำนี้คือตัว คออะไรนะคะคอลอนั่นเอง คำต่อมาคำว่าพลุ พลุ พลุที่หมายถึงการจุดพลุถ้าเด็กๆเคยเห็นในโทรทัศน์หรือบางคนอาจจะเคยไปเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่แล้วได้เห็นจุดพลุแบบที่เขาจะจุดกันตอนกลางคืนแล้วก็จะเป็นไฟพุ่งสวยๆเต็มท้องฟ้าเลยค่ะเด็กๆคำนั้นค่ะเราจะเขียนว่าจุดพลุแบบนี้ คำว่าพลุก็เป็นเป็นคำควบกล้ำตัวลอลิงเช่นกันและแน่นอนว่าพยัญชนะที่เป็นพยัญชนะควบกล้ำก็ต้องเป็นพอลอ เพราะในคำนี้มันมีพยัญชนะแค่2ตัวเท่านั้น และคำสุดท้ายค่ะคำนี้อ่านว่าแผล แผล พยัญชนะควบกล้ำของคำนี้ก็ต้องเป็น ผอลอค่ะ เพราะมันมีแค่2ตัวนั่นเอง และสุดท้ายค่ะเด็กๆคือพยัญชนะควบกล้ำตัววอแหวนไม่ยากเลยเด็กๆลองทำไปพร้อมๆกับครูนะคะ คำแรกคือคำว่าขวา คำว่าขวาพยัญชนะที่เป็นพยัญชนะควบกล้ำตอบว่าตัวขออะไรคะเด็กๆขอวอนั่นเองเพราะแน่นอนไงคำนี้มันมีอยู่แค่2ตัวนี้ ที่เหลือมันเป็นสระ คำต่อมาค่ะสัตว์ประเภทหนึ่งคำนี้อ่านว่ากวาง คำนี้อ่านว่ากวาง กวางพยัญชนะที่เป็นพยัญชนะควบกล้ำก็คือตัว กวแสดงว่าทุกคนเริ่มเข้าใจเรื่องคำควบกล้ำแล้ว คราวนี้เราสามารถไปกันอย่างเร็วๆได้แล้วใช่ไหมคะ คำต่อมาค่ะเด็กๆคำนี้อ่านว่ากวาด กวาดพยัญชนะควบกล้ำก็คือตัวกวเช่นกันโหตอบเสียงดังฟังชัดเลย คำต่อมาคำว่าควาย ควาย คำว่าควายพยัญชนะควบกล้ำแน่นอนว่าก็ต้องเป็นตัว คอวนั่นเอง คำต่อมาค่ะเด็กๆคำว่าแขวน แขวนล่ะเด็กๆคำควบกล้ำคือตัวอะไร ขอวอหรือวนอ คำตอบคือขออะไรคะขอวอนั่นเองเพราะทุกคนรู้ว่าพยัญชนะที่เป็นตัววอแหวนซึ่งเป็นตัวควบกล้ำเนี่ยจะต้องอยู่ตัวที่2ใช่ไหมคะและคำสุดท้ายคำนี้ชัดเจนมากคือคำว่าคว่ำ แน่นอนเลยว่าพยัญชนะควบกล้ำจะต้องเป็นตัวคอวอแน่นอนเพราะที่เหลือเป็นสระใช่ไหมคะเด็กๆแล้วก็เป็นวรรณยุกต์คือไม้เอก และแบบฝึกหัดต่อมาค่ะเด็กๆคราวนี้ครูจะทำเป็นตัวอย่างให้แถวเดียวก่อนนะคะแล้วที่เหลือเนี่ยครูจะต้องฝากให้พวกเรากลับไปทำเป็นการบ้านด้วยวันนี้ต้องมีการบ้านนะคะเด็กๆคำแรกคือคำว่าขวาน เด็กๆบอกครูได้ไหมคะว่าคำว่าขวานเป็นคำควบกล้ำตัวอะไรตอบเลยว่าตัว วอแหวนนั่นเองคำว่าขวานเห็นไหมเอ่ยว่าเป็นตัววอแหวนวิธีการสังเกตเราสังเกตพยัญชนะตัวที่2หรือตัวควบกล้ำก็ได้ค่ะแล้วเราจะทราบได้เลยว่าคำคำนั้นเป็นคำควบกล้ำตัวอะไร คำที่2ค่ะคือคำว่ากลับ กลับ คำว่ากลับตัวนี้โอ้โหออกเสียงชัดเจนมากเพราะฉะนั้นคือตัว รอเรือแน่นอนอ่านว่ากลับกลับถ้าเกิดเป็นคำควบกล้ำรอเรือแบบนี้จะหมายถึงเครื่องดนตรีไทยนะคะเด็กๆที่เอาไว้ใช้ตีเคาะจังหวะคู่กับฉิ่งตีฉิ่งแล้วก็จะต้องมีการตีกลับมันจะเป็นไม้แท่งๆ2อันแล้วก็ตีให้จังหวะค่ะ คำต่อมาค่ะคำว่า ความ คำว่าความชัดเจนเลยว่าเป็นตัว วอแหวน และสุดท้ายคือคำว่าคล้าย คล้ายคำว่าคล้าย เป็นตัวลอลิงนั่นเอง ที่เหลือครูแนทฝากให้พวกเรากลับไปทำเป็นการบ้านนะคะ และสุดท้ายเรามาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะเด็กๆเด็กๆคะครูมีคำที่กำหนดให้ทั้งหมด6ทั้งหมดรวมกันเป็น12คำทั้งคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้ เด็กๆลองบอกครูสิคะว่าคำที่ครูกำหนดให้ต่อไปนี้เนี่ยอยู่ในตำแหน่งใดบ้างคำแรกมีให้แล้วคือคำว่ากราบ คำที่สองล่ะคะเด็กๆคำว่ากล้วยกล้วยอยู่ตรงไหนเด็กๆช่วยครูหาหน่อยแล้ว คำว่ากล้วยอยู่ตรงไหน คำว่ากล้วยอยู่ตรงนี้นั่นเอง คำที่สามคือคำว่าแผล เด็กๆลองดูสิคะคำว่าแผลอยู่ตรงไหนใครเห็นแล้วบอกครูหน่อยแล้ว อยู่นี่ มีแค่แนวตั้งกับแนวนอนนะคะเด็กๆไม่มีแนวทะแยงมุมเนาะ คำที่สี่ค่ะคือคำว่าครูคำว่าครูอยู่ตรงไหนคะเด็กๆตอบเลยว่าอยู่ตรงนี้ชัดเจนเลยมีรอเรือสระอู คำว่าครูคำที่ห้าคือคำว่าความ คำว่าความเด็กๆบอกได้ไหมคะว่าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงนี้ใช่เปล่าใช่เปล่าใช่ค่ะเด็กๆอ่านว่าความและคำสุดท้ายของคำควบกล้ำแท้ เด็กๆหาเจอไหมคะว่าอยู่ตรงไหนครูใบ้ให้ว่าอยู่บรรทัดแรกเลยค่ะ แต่เป็นบรรทัดแรกแนวตั้งหรือแนวนอนนะแนวนอนนั่นเองคำว่าเตรียม ลองดูคำควบกล้ำไม่แท้กันค่ะเด็กๆคำแรกคือคำว่าจริง คำว่าจริงเด็กๆทราบไหมว่าอยู่ตรงไหน บรรทัดสุดท้ายค่ะเด็กๆเป็นบรรทัดอยู่บรรทัดสุดท้ายแต่บรรทัดสุดท้ายแถวไหนแถวนี้ คำว่าจริง ต่อมาเป็นคำว่าทรัพย์ทรัพย์ที่หมายถึงเงินทองทรัพย์สินอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆทรัพย์เจอไหมหาไม่ยากเลยเพราะว่าการันมันมีอยู่ตัวเดียวคือตรงนี้นั่นเอง ต่อมาค่ะคำว่าพุทธาคำนี้ก็อยู่แถวสุดท้ายเหมือนกันแต่เป็นแถวสุดท้ายใน แนวตั้ง ต่อมาคำว่าเศร้า เศร้าเด็กๆหาเจอไหมคะเศร้าคำว่าเศร้าอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางเป็นแนวนอนค่ะแถว นี้เลยเศร้า ต่อมาคำว่าสร้าง คำว่าสร้างเด็กๆหาเจอไหม คำว่าสร้างอาจจะยากนิดนึงเด็กๆหาเจอหรือเปล่า คำว่าสร้างอยู่ตรงไหนมันซ่อนอยู่มันซ่อนอยู่มันซ่อนอยู่ตรงนี้ค่ะเด็กๆเห็นไหม มันจะทับกันอยู่ตรงนี้เลย และสุดท้ายคือคำว่าเสริมเด็กๆทราบไหมคะว่าคือตัวอยู่ตรงไหน อยู่แถวแรกค่ะครูใบ้ให้ว่าอยู่แถวแรกแต่อยู่แถวแรกใน แนวตั้งนั่นเอง เด็กๆคะ ทีนี้แหละค่ะ เราก็ได้ทราบเรื่องความรู้เกี่ยวกับคำควบกล้ำไปแล้วแล้วคำควบกล้ำเนี่ยมีเยอะแยะมากมายหลากหลายตัวเลยถ้าเด็กๆจำไม่ได้ครูจะขอ จบความรู้เรื่องคำควบกล้ำด้วยเพลงให้พวกเราไปจำกันค่ะ เด็กๆคะเพลงต่อไปนี้ชื่อเพลงว่าคำควบกล้ำ แต่เพลงที่ครูนำมาให้นี้จะไม่มีคำจะไม่ได้พูดถึงวอแหวนด้วยเหตุผลที่ว่าคำควบกล้ำที่เป็นตัววอแหวนในภาษาไทยเนี่ยมีน้อยมากและเด็กๆทุกคนทราบได้อยู่แล้วว่าคำนั้นเป็นคำควบกล้ำวอแหวน แต่คำควบกล้ำที่เป็นตัวรอเรือและลอลิงเนี่ยมีเยอะมากถ้าเด็กๆไม่ทราบว่ามันมีคำว่าอะไรบ้างครูจึงได้นำเพลงนี้มาร้องให้พวกเราฟังเพื่อที่จะให้พวกเราได้เข้าใจคำควบกล้ำรอเรือกับลอลิงมากขึ้นนะคะลองฟังครูร้องพร้อมกันหนึ่งครั้งแล้วพวกเรากลับไปฝึกร้องเป็นการบ้านนะคะ เพลงคำควบกล้ำร้องว่า คำควบกล้ำนี้หนอควบรอลอมีอยู่มากมายสวนครัวปลูกตะไคร้เรียงรายพริกยังไม่วายพร้อมใจพรวนดิน มะพร้าวขึ้นข้างแปลงผัก กะเพราที่รักขึ้นใกล้กระถิน กระทะปรุงอาหารเป็นอาจิน กระทะปรุงอาหารเป็นอาจินคำควบกล้ำทั้งสิ้นเราควรจดจำ เป็นยังไงคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ครูขอฝากให้พวกเรากลับไปฝึกร้องเพลงคำควบกล้ำด้วยนะคะเด็กๆเพราะจะทำให้เราเข้าใจคำควบกล้ำที่เป็นตัวรอเรือกับลอลิงมากขึ้นแล้วก็จะทำให้พวกเราเนี่ยเห็นตัวอย่างคำควบกล้ำที่เป็นคำควบกล้ำตัวรอเรือกับลอลิงที่พวกเราใช้กันบ่อยๆด้วย สำหรับวันนี้เนี่ยใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับแบบฝึกหัดที่ครูแนทให้ทำวันนี้บ้างไหมคะ มีไหมเอ่ยเด็กๆทุกคนไม่มีใครมีคำถาม ถ้าไม่มีใครมีคำถามแล้วเนี่ย ครูขอฝากพวกเรา2เรื่องนะคะ เรื่องแรกคืออย่างที่ครูแนทบอกว่าให้พวกเรากลับไปฝึกร้องเพลงคำควบกล้ำวันนี้ให้ได้ และเรื่องที่2ครูขอฝากให้พวกเรากลับไปทบทวนเนื้อหาที่ได้เรียนกันในวันนี้ด้วยนะคะ รวมถึงเนื้อหาที่ได้เรียนมาทั้งหมดตั้งแต่เปิดเทอมมาเลย เพื่อที่จะให้พวกเราไม่ลืมเนื้อหาแล้วก็สามารถที่จะเรียนเรื่องต่อๆไปได้อย่างเข้าใจมากขึ้น เด็กๆทุกคนค่ะสามารถไปทวนเนื้อหาได้จากหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ของอักษรนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยครูต้องขออนุญาตไปเตรียมการสอนสำหรับคาบต่อไปก่อนนะคะ แล้วพบกันคาบหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education